异地恋的情侣真的太难啦。
ลู่เฉินล่ะ
Gui Xiao 跟闺蜜说自己
เลิกแล้วเหรอ
ไปอบรมแบบปิดแล้ว
觉得没有安全感。
เดิมทีก็เป็นรักระยะไกลวันหยุดก็ไม่ได้เจอ นี่พวกเธอกำลังคบกันในความคิดอยู่เหรอ รักแท้
ไปไกลๆเลย น่ารำคาญ ฉันกลัวว่าอยู่ๆวันหนึ่งเขาจะบอกฉันว่าไม่รู้สึกแล้ว เลิกกันเถอะ
ไม่รู้สึกปลอดภัยเหรอ ลู่เฉินน่ะ ถ้าเป็นฉันก็รู้สึกไม่มั่นคง เขาหล่อเกินไปแล้ว มีผู้หญิงรุ่นเราตั้งหลายคนที่ชอบเขา ขอเพียงลู่เฉินพอใจก็ไม่มีใครปฏิเสธจะคบกับเขาหรอก
เธอเลิกพูดได้แล้ว เธอพูดอีกฉันยิ่งไม่มั่นใจแล้ว แล้วไหตรงมาหาเธอหรือเปล่าอะ
เลิกไปตั้งนานแล้วจะมาหาอะไรกันเล่า มาหาอีได้โดนพ่อต่อยตายแน่
ฉันไม่กล้าถามตลอดเลย ทำไมพวกเธอถึงได้เลิกกันล่ะ
เจ้าหมิ่นซาน <laughs> เป็นดาวโรงเรียนที่มีชื่อเสียงคนนั้นที่อยู่รุ่นเดียวกับเธอนั่นแหละ
เขาอีกแล้วเหรอ
เครื่องดื่มที่แม่ต้องการผมยกมาให้แล้วนะ
นี่คือฉินเฟิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เธอคือ Gui Xiao ใช่ไหม
อ๋อค่ะ
นี่ ไม่แนะนำหน่อยเหรอฮะ
แนะนำอะไรกัน เรียกพี่เขยสิ
เออ <laughs> เอาเถอะงั้นพวกคุณพี่น้องก็คุยกันต่อเถอะนะ ผมไปก่อนนะฮะ
อืม
บ๊ายบาย
ฉันว่าเขาน่าคุ้นมากเลยอะ
มีปีหนึ่งที่ฉันฉลองวันเกิด เจ้าของที่ที่ฉันเหมาตอนนั้นน่ะจำได้ไหมะ
พวกเธอสองคน
อืมตอนที่เพิ่งเลิกกับไห่ตง ครึ่งเดือนก็ไม่ดีขึ้นเลย อยู่ที่ร้านเน็ตกับห้องเล่นเกมทุกวัน ก็เป็นร้านเขาทั้งนั้นน่ะ ต่อมามีอยู่วันหนึ่งเขาก็เดินมาบอกฉันว่า ไม่คุ้มค่าเพื่อเด็กวัยรุ่นหรอก คบกับผมเถอะ <laughs> ฉันอยากทำให้ไห่ตงโกรธ ก็เลยรับปากไปโดยไม่คิด ต่อมาความรู้สึกมันก็โผล่มาเอง เหลือแค่เธอกับลู่เฉินที่ยังดีอยู่ หวังว่าพวกเธอจะมั่นคงไว้นะ
หวังว่านะ
ไม่มีการบ้านปิดเทอมเหรอ
ไม่มีค่ะ ไม่ใช่มอปลายสักหน่อย
ไม่ออกไปดูทีวี รอโทรศัพท์ใครเหรอ
เปล่าค่ะ
แม่เธอบอกป้าแล้วมีแฟนสินะ
อืม รับโทรศัพท์ก่อนนะคะป้ารองออกไปก่อนนะคะ
อ๋อ ยังจะมีความลับไม่ให้ป้าฟังด้วยเหรอฮะ
ถึงบ้านแล้วเหรอ
เพิ่งถึง จะมาไหม
วันนี้ ป้าไม่ให้ฉันออกจากบ้านแล้ว
งั้นก็ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ค่อยไปรับ
อ๋อ ปิดเทอมฤดูหนาวนายอยู่บ้านตลอดเลยเหรอ
ไม่ได้อยู่ ในบ้านไม่มีที่แล้ว อยู่โรงซ่อมรถน่ะ
อ๋อ